สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะนุกอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ โชว์รูมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดย่านมีนบุรีนะคะ วันนี้อยู่กันที่สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะ สี่ ประตูไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยรถเข้ามาหลายคันนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ลูกค้าดูกันนะคะ ใครที่ชอบรถกระบะ สี่ ประตูนะคะ เน้นใช้งานนะคะ รีบมาดูเลย ตอนนี้นะคะสำหรับที่ร้านนะคะ ลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยทุกคันนะคะ ถ้าไม่อยากใช้เงินในการออกรถเยอะนะคะ แนะนำมาที่ร้านเลย มาเลือกดูได้เลย ลูกค้าถือแค่เอกสารมานะคะ อนุมัติไว ยี่สิบ นาทีถึง สาม วันนะคะ เครดิตดีเนี่ย ยี่สิบ นาทีเอกสารครบอนุมัติรับรถได้เลยนะคะ แล้วก็อาชีพอื่นๆนะคะ เช่น อาชีพค้าขายรับเหมานะคะ ที่ต้องลงตรวจสอบพื้นที่นะคะ ขอเวลาไม่เกิน สาม วันลูกค้ารับรถกลับบ้านได้เลยนะคะะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดรถกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ โตโยต้า วีโก้แชมป์ นะคะ สองจุดห้า ตัว G ตัวท็อปสุดในรุ่น คันนี้โฉมปี สองพันสิบสี่ จดปี สิบห้า นะคะ ติดแคลรี่บอยมาให้พร้อมเลยนะคะ วีโก้แชมป์รถขายดีนะคะ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นสีขาวเลยแบบนี้ รถสวยสภาพเดิมๆนะคะ เป็นสเปคตัวท็อปสุดเลย สำหรับด้านในนะคะ ออปชั่นมาครบแน่นอน ด้านในสวยมาก เบาะผ้าสีครีมนะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ ภายในสวย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมด เลขไมล์วิ่งไปประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้เช็คประวัติได้นะคะ รถทุกคันเราจะเน้นรถสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าสามารถมาทดลองขับได้นะคะ ข้อดีของรถคันนี้เลยนะคะ ติดแครี่บอยมาให้พร้อมเลยนะคะ ลงเล่มพร้อมลูกค้าเอารถไปคือพร้อมใช้งานเลย กันแดดกันฝนนะคะคันนี้ โลโก้มาครบนะคะ สองจุดห้า ตัว G วีโก้แชมป์ นะคะ เป็นเครื่อง วี Turbo ใครที่ชอบรถคันนี้นะคะ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะคะ สามารถทักไลน์หานุกได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดเรทผ่อนนะคะ ยอดจัดไฟแนนซ์ให้ดูเลยนะคะ อยากดูรูปตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ทักไลน์มา แล้วก็คันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ ต้องบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ สวยมาก คันนี้นะคะ สองจุดสี่ ตัว E Plus นะคะ โฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ กระบะสี่ประตู Prerunner คันนี้นะคะเกียร์แมนนวลนะคะ รถปีสิบเก้าคือใหม่มาก คันนี้ไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ รถใช้งานน้อยมากๆนะคะ สภาพรถคือเทียบป้ายแดงเลยนะคะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นรถมือสอง ไม่มีใครรู้แน่นอน เพราะว่ามันใหม่จริงๆ นี่ เจ้าของเดิมนะคะ ใส่แม็กมาให้ด้วยนะคะ สวยมาก คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ สองจุดสี่ E Plus ดูนะคะ ด้านบนถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย คือสวยจริงๆ เบาะผ้านะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาดภายในจะเป็นโทนสีดำ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน รับสายโทรศัพท์เข้าออกได้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ คันนี้มีหน้าจอทัชสกรีนแท้โรงงานมาครบนะคะ หัวน็อตไม่เคยโดนไขเลย รถสวยกิ๊บจริงๆนะคะ ภายในโทนสีดำ ที่ร้านจะเน้นรถสภาพเดิมๆนะคะ เราจะไม่รับรถพวกรถแต่งซิ่งอะไรมาอยู่แล้ว เราจะเอาแบบเป็นสภาพเดิมๆ ใครที่เน้นรถเดิมๆสวยๆ ที่แบบมาจากโรงงานนะคะ มาที่ร้านไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้นะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ทักไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ปี สองพันสิบเก้า สองจุดสี่ E Plus นะคะ ไมล์ หมื่นหก ไมล์หมื่นหนึ่งหมื่นหกพันกว่าโล สวยมากสีดำนะคะ เกียร์แมนนวล อ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะ สำหรับคันนี้ โอ้โห สวยมาก ปี สิบเก้า เหมือนกันนะคะ คันนี้ สองจุดสี่ E Plus นะคะ สี่ประตู Prerunner คันนี้นะคะ ได้เกียร์ออโต้นะคะ สวยมาก คันนี้นะคะ ไมล์ หกหมื่นหกพัน กิโลนะคะ ปี สิบเก้า เกียร์ออโต้ ราคานะคะ อยู่ที่ หกแสนหกหมื่น บาทเท่านั้น หกแสนหกหมื่น บาท พี่ได้ สี่ประตูออโต้เลยนะคะ คือคุ้มมาก จัดยอดเต็มได้นะคะ ฟรีดาวน์ได้ ใครมีงบดาวน์เพิ่มนะคะ ค่างวดก็ลดลงนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ไม่อยากใช้เงินดาวน์นะคะ อยากจัดเต็มอยากฟรีดาวน์มาได้เลย นี่ภายในสวยมาก สวยกิ๊บ เกียร์ออโต้นะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนมาพร้อมนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รถสวยสภาพเดิมๆ สามารถมาดูรถจริงและทดลองขับได้นะคะ รถทุกคันเราให้ลองขับนะคะ มาเลือกดูที่ร้านและลองเปรียบเทียบแต่ละคันแต่ละรุ่นได้เลยนะคะ สีดำ สองจุดสี่ E Plus นะคะ ปี สิบเก้า ออโต้ หกแสนหกหมื่น บาทนะคะ สนใจคันนี้ยังไง สามารถทักมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อยากดูรูปภาพนิ่งนะคะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดทางไลน์ให้ดูเลย สวยมาก อ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคัน โอ้โห คันนี้สีขาวนะคะ ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ รอคอยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ สำหรับสีขาวคันนี้ สองจุดสี่ E Plus นะคะ ปี สิบเก้า เหมือนกัน ตอนนี้เราจะมีรถใหม่ๆเข้ามาเยอะนะคะ ปี สิบเก้า ปี สิบแปด สิบเก้า เนี่ยเยอะมากนะคะ สีขาวนะคะ สองจุดสี่ E Plus ราคานะคะ อยู่ที่ หกแสนหกหมื่น บาท คันนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ สีขาว หกแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยมาก ป้ายทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนป้ายนะคะ นี้เราเปลี่ยนให้เลยนะคะ สำหรับป้ายทะเบียน สวยมาก รถคันนี้นะคะ ไมล์วิ่งไปเพียง สองหมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้เช็คประวัติศูนย์ได้ รถปี สิบเก้า นะคะ ยังอยู่ในวารันตีศูนย์อยู่นะคะ ลูกค้าสามารถนำรถเข้าศูนย์เช็คระยะได้ปกติเลย ภายในโทนสีดำนะคะ สเปคนี้เข้ามาหลายคันนะคะ รีบเข้ามาดูลองมาเปรียบเทียบรถดูได้เลยนะคะ ออปชั่นมาครบนะคะ ใหม่มาก เปิดมาคือกลิ่นใหม่ของรถยังอยู่นะคะ คือรถบางคันนะคะ ลูกค้าออกรถป้ายแดงมาผ่อนไม่ไหวนะคะ ก็ปล่อยรถมาเราจะได้รถแบบว่าใหม่ๆมาเยอะซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าร้านเรานะคะ คัดรถเข้ามาด้วยรถทุกคันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเป็นรถมือเดียวออกห้างนะคะ เช็คประวัติได้รถทุกคันมีเล่มพร้อมโอนนะคะ เช็คแหล่งที่มาของรถได้ชัดเจน บริษัทเปิดทำการมากว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยเรื่องคุณภาพของรถนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งคัน โอ้โห คันนี้ราคาเบาๆ ราคาจับต้องได้นะคะ คันนี้จะเป็นโฉมปี สองพันสิบห้า นะคะ โฉมปี สองพันสิบห้า สองจุดสี่ ตัว E นะคะ สองจุดสี่ ตัว E เกียร์แมนนวล ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โห บอกเลยว่าสวยมาก สีดำนะคะ โฉมนี้ปี สิบห้า นะคะ ผ่อนสบายๆ สวยมาก ได้ยางสไตล์ออฟโรดมาด้วยนะคะ คันนี้ เกียร์แมนนวล สีดำนะคะ ภายในนะคะ เป็นสีทูโทนนะคะ จะได้เบาะผ้าสีน้ำตาลแบบนี้ พวงมาลัย multifunction นะคะ ราคาแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ถือว่า คุ้มอยู่นะ ได้สี่ประตู Prerunner ด้วยนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งไปประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าโลนะคะ รถเข้าศูนย์ทุกระยะก็เช็คประวัติได้เลย ไมล์แท้นะ ขายราคาเบาๆ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ได้สี่ประตู Prerunner จัดไฟแนนซ์คือแบบสบายๆเลยนะคะ คันนี้ อาชีพค้าขายเนี่ย ถ้ารับเงินเป็นเงินสดนะคะ ไม่ผ่านบัญชีนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะสำหรับคันนี้ ออกง่ายสบายๆ ใครที่สนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทักไลน์หานุกได้เลย อ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคัน อิซุซุ Stealth นะคะ หน้า Stealth หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะคะ โอ้โห เป็นรุ่นที่แบบว่า สวยมาก ได้ชุดแต่งมาด้วยนะคะ คันนี้ ปี สองพัน สิบเก้า นะคะ สองพันสิบเก้า ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน มาพร้อมชุดแต่งนะคะ สวยกิฟเลยนะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z คันนี้ไมล์วิ่งไปประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโล สีขาวนะคะ ภายในจะเป็นสี two-tone แบบนี้นะคะ เบาะหนังสีดำ สวยมาก เบาะหนังไม่มีแตกไม่มีขาด พวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์ manual แอร์ปรับออโต้ มีหน้าจอ touch screen มาด้วยนะคะ หัวน็อตไม่เคยโดนไขนะคะ มีแต่รถปีใหม่ๆ ปีสิบเก้า สวยมาก คือถ้ารีบมาดูรถนะคะ ลูกค้ามีสิทธิ์ได้เลือกก่อนเลยนะคะ มาดูรถก่อน มีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ รถเข้ามาหลายคันตอนนี้อยาก สนใจคันไหนเป็นพิเศษรีบมาดู เพราะว่ารถที่ร้านเรามาไวไปไวบางคันนะคะ ลูกค้าโอนจองไม่เห็นรถก็มีนะคะ เราขายออนไลน์ทั่วประเทศไทยเลย อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็จัดไฟแนนซ์ได้ ของเรานะคะ เป็น dealer ใหญ่นะคะ มีธนาคารรองรับเกือบทุกสถาบันการเงินอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะได้ยอดจัดสูงมากๆนะคะ ยอดจัดได้สูง ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ มาออกรถแทบไม่ใช้เงินเลย อ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นราคาที่แบบจับต้องได้แล้วก็เบาๆนะคะ สี่ประตูออโต้ เครื่อง สามพัน ตัว G ตัวท็อปสุดเลย ปี สองพันสิบ จดปี สิบเอ็ด นะคะ ได้สี่ประตูเครื่อง สามพัน ไปเลยนะ แล้วก็ แล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คือคุ้มนะคะ คันนี้ขายอยู่เพียง เอ่อ ขายอยู่ประมาณ สามแสนหก สามแสนหก ได้เกียร์ออโต้นะคะ คุ้มมาก ปกติถ้าสี่ประตูราคานี้จะแบบสภาพนี้จะหายากนะคะ อันนี้สวยมาก สามแสนหกเองนะคะ ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนอยู่แค่ประมาณเดือนละ เจ็ดพัน ประมาณนี้ เจ็ดพัน กว่าบาท ฟรีดาว ฟรีดาวผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาท ได้เกียร์ออโต้ไปอีกนะคะ คุ้มนะคะ นี่ ฟรีดาวผ่อนอยู่ที่หกปีเจ็ดสิบสองงวดนะคะ ยืดไปได้ถึงเจ็ดปีนะคะ เจ็ดปีแปดสิบสี่งวด อยากผ่อนสบายๆผ่อนยาวๆไปเลยเจ็ดปีนะคะ ใช้เงินออกรถ หนึ่งพัน บาทจบนะคะ คันนี้ สวยมาก รถทุกคันนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ วันนี้นะคะ ถ่ายกันให้ดูคร่าวๆ วันนี้มีรถอัปเดตอยู่ประมาณนี้นะคะ รถจะมีให้เลือกเยอะกว่านี้นะคะ มีทั้งรถเก๋ง รถครอบครัวนะคะ กระบะแคป ตอนเดียวมีหมดนะคะ อยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมยังไงนะคะ ทักหานุกได้เลยนะคะ สนใจยังไงติดต่อหานุกได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เข้ามาสอบถามรายละเอียดพูดคุยกันได้นะคะ หารถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็ทักมาก็ได้ เพราะว่าบางที เอ่อ เวลานุกทำคลิปอัปเดตรถไม่หมด เพราะว่ารถที่ร้านเนี่ยมีเยอะประมาณ สามถึงสี่ร้อย คันนะคะ อัปเดตไม่หมด เดี๋ยวถ้าลูกค้าสนใจคันไหนเป็นพิเศษ เดี๋ยวส่งข้อมูลในไลน์ส่วนตัวให้นะคะ ฝากรถทุกคันไว้ด้วยนะคะ สนใจยังไงรีบเข้ามา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆสวยๆเข้ามาจะอัปเดตให้ดูกันอีกนะคะ วันนี้นะคะ ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ